ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังดิฉันในขณะนี้นะคะ คือภาพความสนุกสนานของน้องๆ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย น้องๆ เหล่านี้กำลังทำกิจกรรมทางการศึกษานะคะ ร่วมกับมูลนิธิไทยคม เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันนะคะว่าน้องๆทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง พี่ๆจิตอาสาจากมูลนิธิไทยคม และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยชินวัตรกำลังชวนน้องๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ร่วมทำกิจกรรมแบบสอบถามประเมินตัวเอง และเล่นเกมนะคะ เพื่อฝึกให้น้องๆเหล่านี้กล้าที่จะแสดงออก รู้จักพฤติกรรมของตัวเอง ผ่านแบบทดสอบเชิงพฤติกรรมที่เรียกว่า ดี ไอ เอส ซี ซึ่งแบบทดสอบนี้นะคะ จะเป็นการแบ่งแยกประเภทกลุ่มคนออกตามพฤติกรรม โดยคนในกลุ่ม D จะเป็นคนตรงไปตรงมา กลุ่ม I จัดอยู่ในประเภทที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ส่วนคนในกลุ่ม S จะชอบให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น และกลุ่ม C นะคะ จะเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ และมีระเบียบวินัย ซึ่งกิจกรรม You Can Do It ในครั้งนี้นะคะ ครูและผู้ปกครองก็มีส่วนร่วมศึกษาพฤติกรรมไปพร้อมกับเด็กๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เด็กจะได้ทราบว่า ความถนัดเป็นยังไงความถนัดที่แท้จริงเป็นยังไงโดยเฉพาะยิ่ง อยากจะให้ผู้ปกครองเข้าใจด้วยว่า ความสามารถของเขาแล้วก็ความถนัดของเขาเนี่ย น่าจะเป็นอะไรและเป็นสิ่งที่เขาชอบจะได้สามารถที่ดำรงชีวิตในอาชีพที่ชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวเองและจะมีความสุขในชีวิตต่อไปด้วย
ในขณะที่ทางโรงเรียนนะคะ ให้การสนับสนุนด้านการศึกษาแก่เด็กๆอย่างเต็มที่ โดยมีทั้งอาจารย์ที่ปรึกษา และอาจารย์ฝ่ายแนะแนวคอยให้คำแนะนำ
เรื่องการวางแผนการเรียนเนี่ยโรงเรียนเรามีคุณครูแนะแนว นอกจากคุณครูแนะแนวเรายังมีคุณครูอาจารย์ที่ปรึกษา ซึ่งคุณครูก็จะคอยให้คำแนะนำกับนักเรียนในเรื่องของการเรียน แล้วก็การวางตนต่างๆ นอกจากนี้โรงเรียนยังมีผู้ครองเครือข่าย ซึ่งแต่ละระดับชั้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรม เช่นม สี่ ของเราก็จะจัดกิจกรรม Can Do You It ซึ่งก็คิดค้น ค้นหาความพร้อมของตนเองในการที่จะ วางแผนอนาคตชีวิตในการที่จะเรียนว่าอยากเป็นอะไร
เด็กๆยอมรับว่าหลังจากเข้าร่วมกิจกรรม You Can Do It กับมูลนิธิไทยคมแล้วนะคะ พวกเขารู้จักตัวเองมากขึ้น รู้ว่าตัวเองชอบและรักที่จะทำในอาชีพใดเมื่อโตขึ้น และจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการวางแผนการเรียนต่อไปค่ะ
ต่อไปนี้ถ้าเราจะเลือกสายวิชาที่จะเรียนต่อไป เราก็จะเลือกวิชาที่เราถนัดจริง ๆ อย่างที่เราได้มาทดสอบแล้ววันนี้ว่าเราเป็นคนประเภทไหน เราก็เรียนวิชาที่มันตรงกับที่เราถนัดและเราชอบครับ ส่วนอันที่ <coughs> เราไม่ชอบหรือว่าไม่ถนัด เราก็จะปรับปรุงตัว
ทั้งนี้นะคะ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย เป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดในประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นการพิจารณาจากโอลิมปิกวิชาการ โอเน็ต โควต้ารับตรง แอดมิชชั่นแพทย์ และทุนรัฐบาล นลินี ศิริเกต Voice TV รายงานค่ะ